ตอนที่แปดสิบหกได้เวลา ตลอดช่วงค่ำนั้นผมสนุกกับการคิดและเข้าใจสิ่งต่างๆอย่างมาก ก่อนที่ผมจะเอนตัวลงนอนจนเผลอหลับไปในที่สุด
ทิม ทิม ทิม
เอ๊ะ ใครเรียกชื่อผม ผมรีบลุกขึ้นมานั่งบนเตียงทันทีพร้อมกับทบทวนว่าเป็นเสียงของใคร เสียงนั้นดังชัดเจนมาก เป็นเสียงที่เหมือนเคยได้ยินที่ไหนสักแห่ง แต่ผมก็นอนอยู่คนเดียว ไม่มีใคร และความคิดหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมาว่า ได้เวลาแล้ว จากนั้นผมจึงไปชะโงกที่หน้าต่างเพื่อมองไปรอบๆ ผมพยายามหาสัญลักษณ์อะไรสักอย่างที่จะบอกว่าขณะนี้เป็นเวลาใด แต่ก็ไม่พบ รู้อย่างเดียวคือขณะนี้ยังเป็นเวลากลางคืน เพราะทุกอย่างยังอยู่ในความเงียบสงัด แสงจากดวงจันทร์ยังส่องสว่างไปทั่วบริเวณ ทัศนียภาพของเมืองด้านล่างยังคงสว่างไสวไปด้วยแสงไฟเช่นเดิม คงจะได้เวลาแล้วละมั้ง ผมจึงค่อยๆเปิดประตูและเดินไปตามทาง ผมเดินขึ้นไปยังชั้นบนผ่านจุดที่เป็นลานจอดยาน แสงไฟบนนี้สว่างไสวไม่ต่างจากเวลากลางวัน ด้านหลังของลานจอดนี้มีทางขึ้นเขาที่ทำไว้อย่างชัดเจน คือมีลักษณะเป็นบันไดทำจากหิน เหมือนกับทางที่ผมขึ้นมาในตอนแรก ลักษณะโดยรวมบนนี้จะไม่มีต้นไม้ใหญ่เลย ต้นไม้ที่เห็นจะเป็นเพียงพุ่มเตี้ยๆสูงแค่เอว ตลอดทางเดินผมไม่มีความรู้สึกกลัวอะไรเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืน เพราะแสงจันทร์ทำให้ผมสามารถเห็นทุกสิ่งได้อย่างชัดเจน เมื่อเดินพ้นจากเนินเขาแรก แสงสว่างจากลานจอดก็ลับเหลี่ยมเขาไป ภาพที่ปรากฏต่อหน้าผมคือ วัตถุเรืองแสงลูกกลมๆห้อยอยู่ใต้พุ่มไม้และลานตาเต็มไปหมด มันคือผลของเจ้าเซเดอร์คอน ที่ฟรีทัศเล่าให้ฟังเมื่อตอนบ่ายนั่นเอง บรรยากาศตอนนี้เหมือนผมกำลังเดินอยู่ท่ามกลางทุ่งของดวงไฟดวงเล็กๆ โอ้ สวยจริงๆ ทางเดินนี้พาผมขึ้นไปเรื่อยๆ ที่ปลายทางมีวิหารหินอ่อนสีขาวขนาดไม่ใหญ่นักตั้งอยู่ ตัววิหารมีเสาต้นใหญ่ล้อมรอบคล้ายกับวิหารของชาวกรีก มันตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขา ห่างจากที่ผมยืนอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร ตัววิหารสว่างไสวไปทั่วทั้งอาคาร ราวกับมีแสงเรืองอยู่ภายในตัวมันเอง ผมรู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก เมื่อนึกถึงว่าผมกำลังจะไปพบกับใคร โอ้ พระเจ้า ทันทีที่ผมอุทานจบ ก็นึกถึงคำพูดของมีนและคนอื่นๆขึ้นมาได้ ที่มักจะถามผมทุกครั้งว่าที่ผมอุทานขึ้นมานั้น ผมหมายถึงสิ่งนั้นจริงๆหรือ และตอนนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมพวกเขาถึงได้ถามแบบนั้น ที่ผ่านมาผมไม่เคยคิดเลยว่าพระเจ้าจะมีอยู่จริง แค่อุทานไปตามความเคยชิน แต่ทุกคนที่นี่ โดยเฉพาะคนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำของโลกใบนี้ ต่างยอมรับการมีอยู่ของพระองค์ เวลานี้ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษ และไม่รู้ว่าจะทำตัวอย่างไร ต้องใช้คำพูดอย่างไร พระองค์คือบุคคลที่อยู่เหนือจินตนาการ พระองค์คือพระผู้สร้าง พระองค์คือผู้ครอบครองจักรวาล ผมไม่สามารถหยุดความตื่นเต้นที่ผุดขึ้นมานี้ได้ จนทำให้ทุกๆก้าวที่เดินขึ้นเขานั้นเป็นไปอย่างเชื่องช้า และแล้วความกังวลที่มีอยู่ในใจก็ใกล้ที่จะต้องเผชิญแล้ว เมื่อผมก้าวพ้นบันไดขั้นสุดท้ายมาถึงยอดเขา ด้านบนนี้มีลักษณะเป็นลานโล่งไม่ใหญ่นัก ลานนี้ตั้งอยู่บนสันเขาพอดี ทำให้มองเห็นทัศนียภาพทั้งสองด้าน ตัววิหารตั้งอยู่ตรงกลางของลานนี้ ห่างจากที่ผมยืนไม่เกินห้าสิบเมตร อีกด้านหนึ่งของภูเขา สามารถเห็นภูมิประเทศเป็นที่ราบสลับเนินเขาก้างไกลสุดลูกหูลูกตา แสงจันทร์ที่ส่องสว่างทำให้ผมเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน มันเป็นทิวทัศน์ที่ทำให้ผมต้องพิศวงเป็นอย่างมาก นั่นมันพีระมิดนี่ ภาพที่เห็นคือทุ่งพีระมิดขนาดน้อยใหญ่สลับกันไปมาจำนวนหลายสิบแห่ง มองเห็นเป็นเงาลางๆ ใกล้บ้างไกลบ้าง ท่ามกลางไอหมอก มันเป็นภาพที่สวยงามแปลกตา ราวกับฉากในหนังวิทยาศาสตร์แฟนตาซี นี่คงเป็นกลุ่มประตูทางเชื่อมที่รุทรบอกไว้สินะ ผมหันหน้าไปทางที่ตั้งของวิหารอีกครั้ง และตั้งสติพร้อมกับสูดลมหายใจลึกๆ ผมพยายามจินตนาการว่าสิ่งที่ผมกำลังจะได้พบนั้นมีรูปแบบเป็นอย่างไร ท่านคงจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ทองคำ กำลังรอคอยการเข้ามาพบของผม ท่านคงมีร่างกายเป็นเพียงแสงสว่างเจิดจรัสสว่างไสว พระสุรเสียงของพระองค์คงจะดังก้องกังวานไปทั่วทั้งวิหาร ผมก้าวเดินไปข้างหน้าทีละก้าวอย่างช้าๆ ภาพของวิหารก็ค่อยๆใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา จนในที่สุดผมก็หยุดยืนอยู่ตรงเชิงบันไดขั้นแรกที่จะขึ้นสู่ตัววิหาร ตัววิหารมีบันไดขึ้นไปอีกประมาณสิบกว่าขั้น ก่อนที่จะเจอกับเสาหินขนาดใหญ่ และด้านหลังของเสาก็มีผนังหินล้อมรอบตัววิหารนี้อีกชั้นหนึ่ง ที่ด้านหน้ามีประตูทางเข้าเล็กๆอยู่เพียงประตูเดียว เมื่อมองจากด้านล่างก็เห็นว่ามีแสงที่สว่างกว่าข้างนอกส่องออกมา ผมค่อยๆก้าวขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นอย่างช้าๆ ประตูเล็กๆนั้นก็ค่อยๆปรากฏต่อหน้าผมขึ้นมาทีละน้อยทีละน้อย แสงสว่างที่อยู่ภายในประตูนั้นสว่างจ้าซะจนผมไม่สามารถมองเห็นต้นกำเนิดของแสงที่อยู่ภายในได้ ผมเดินจนถึงบันไดขั้นสุดท้ายแล้วก็กลั้นหายใจเดินตรงเข้าไปข้างในทันที แสงนั้นจ้ามากจนผมต้องหรี่ตา แล้วเอามือป้องเพื่อลดความสว่างลง ถึงแม้ว่าแสงนั้นจะสว่างจ้าแต่ความรู้สึกของอุณหภูมิในห้องนี้กลับเย็นไม่ต่างกับข้างนอก เมื่อผมเข้ามาข้างในได้สักพัก สายตาก็ค่อยๆปรับสภาพ แต่ก็ยังคงเห็นห้องทั้งห้องเป็นสีขาวโพลนอยู่ ผมพยายามมองไปรอบๆเพื่อดูว่ามีอะไรบ้าง แต่ก็ไม่พบอะไร นอกจากประตูบานเล็กๆที่อยู่ตรงกันข้ามกับทางที่ผมเข้ามา ที่จริงๆมันไม่ได้เล็กมากหรอก แต่ที่มันดูเล็กเพราะเทียบกับผนังวิหารที่ทั้งกว้างและสูงนั่นเอง